ไอ ผมอยากลองล้อหน้าครับที่มันยกขึ้นนะครับ
ยกล้อหน้าใช่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะลอง เรื่องยกล้อหน้า อันนี้ท่อนะ ท่อเราก็เปลี่ยนเอาใหม่เหมือนกันครับ อ่าส่วนนี้เป็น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 ล้อหน้านะ ล้อหน้าจะกด ตรงไหนนะเรารอดู เพราะ รถเราสิบสองล้อก็จริงอะแต่เวลาเราวิ่งจริงเราก็ สามารถยกอันนี้ขึ้นได้ อันนั้น เป็นหัว หัวสปริงหรือหัวลมอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะตรงนี้ โอ้ร้อน พวกอุปกรณ์บริเวณนี้เอาไปเอาไปตกแต่งอยู่นะฮะ เอาไปตกแต่ง นี่ ออกมาอ่าโอเคออกมาประมาณนี้ นะแผงข้างอลูมิเนียมผมอ่ะ คิดว่ามันเป็นสีเขียวแล้วกัน มันจะออกมาเป็นประมาณนี้แต่ว่าลิฟต์ท้ายมันไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้แหละแผงข้างหนึ่งสองสามสี่เป็นชั้นขึ้นไป อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถที่ใกล้ๆใกล้เคียง ดูสี อ่าเขาจะเปิดตรงนั้นนะ ต้องเปิดวาล์วก่อนนะวาล์วลมเปิดวาล์วลม อ่า อ๋อเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ ถุงลมมันจะ หดตัว ถุงลมมันจะหดตัว หดตัวเสร็จปุ๊บ
ไปด้วย
เราหดตัวหรือยืดตัว อ่า ทีนี้ก็ทำให้ล้อเนี่ยมันห่างจากพื้นดินนะฮะเห็นไหม ประมาณนี้
กี่นิ้ว สองนิ้ว
อ๋อ ล้อล้อข้างหลังเดี๋ยวเขาเอามาให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยมันก็จะมันก็ เวลาขี่ไปมันก็จะ ไม่เปลืองยาง
ได้
นะแต่ถ้าเวลาเราใส่ช้างเยอะก็เอา ล้อลง เอาล้อตรงนี้ลง นะครับ ประมาณนี้สิบสองล้อ ส่วนเรื่องท่อก็แต่ก่อนมันจะมีหม้อพักท่ออยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นหม้อพักท่อใหญ่ๆ มันเป็นระบบอะไรนะ ยูโรหกหรือยูโรห้าแหละ มันต้องผ่านน้ำมันแอดบู เขาก็ตัดออกแล้วก็ใส่เป็นท่อ ท่อตรงยิงยาวมา ออกมา
แต่ทีนี้รถเข้าเข้า
อ๋อ เป็นท่อนี้นะครับ
อ๋อแล้วโอ้เขาใหญ่อ๋อ เออแต่แต่ถ้าถ้าถ้าตังเสียถ้าตังเสียจะชอบเป็นเป็นฝั่งของเขามันใช่ปะ
ครับ อันนี้ก็เอาไปต่อหรือมั้ง
เออ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวต่อ
แล้วก็ยังแต่ถ้าประกอบเสร็จก็ต้องไล่ระบบอีกครับ นู่นนี่นั่น อีกหลายอย่างอยู่ นี่เป็นระบบ ยกยกล้อ ยกล้อคู่ที่สิบสองหน้า นะ ที่ ที่ทำไปครับ ก็จะมี อ่า ตรงนี้นะ เอาไว้ยกล้อ แล้วก็มีกันโคลงแต่ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นดิสเบรกนะครับ แต่มันหาไม่ได้ มันก็เลยได้เป็นดัมเบรกเนี่ยดัม อันนี้คือดัมเบรก นะ เป็น ยู ดี ตรงรุ่นเลยนิสสัน ยู ดี วอลโว่ ยู ดี ตัวนี้อีซูซื้อกลับไปคืน นี่อันนี้กันโคลง กันโคลงอันไหนวะ กันโคลงน่าจะอันข้างหน้านู้นกันโคลง ครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก นะครับ รถรถจริงๆเป็นรถ ดิสเบรกนะครับดิสเบรกก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยดิสเบรกมันอยู่ไหนนะ อยู่ข้างในเนี่ยเหมือนดิสเบรกมอไซค์นั่นแหละ ถ้าพูดไป อืม
รถของปั๊ม ของ
แล้วก็ล้อตรงนี้อีกล้อหนึ่งเดี๋ยวเขาเอามาให้นะครับ อืมส่วนตรงนี้นี่คิดว่าน่าจะ เอาเหล็ก แปะมาปิด บริเวณนี้แต่ดูว่ามันจะปิดยังไงนะเพราะมีตรงนี้มาแล้ว ติดตรงนี้เดี๋ยวเอาแบบกับช่าง ให้ปิด ตรงนี้นะครับเพราะว่าดู อย่างนี้แล้วมันดู ลงเลงลงเลงพี่น้อง ลงเลงลงเลง ส่วน บริเวณนี้เนี่ย ช่างเขาจะเอาอะไรมาใส่ตรงนี้ก็ใส่เป็นอะไรครับ
อ่าถ้าพี่ใส่เขาก็จะใส่เป็นหงส์ให้ครับเป็นเลสเห็นเลสเป็นรูปหงส์อะไร
เป็นหงเป็น อ๋อลวดลาย
อ่าลวดลายประมาณครับ
ครับ อันนี้ก็รอถอดไปชุบหรือว่าไง
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับผม
อ่าได้ได้ครับ
ตัวนี้ก็เป็นแผงแผงมิเนียมใช่ไหม
อ่าตั้งแต่เป็นยังครับ
เอามิเนียมมาใส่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 
เป็นรถแปะเนียมหมดเลยครับ
รถยาวแปดเมตร แปดเมตรแปดเมตรรวมไปตรงนี้ด้วยก็น่าจะ โอ้ แปดเมตรกว่านะ โอ้เสียงลม ต้องขออภัยด้วยนะ ดูกัน ลิฟต์เวลาเอาลงนะสลิงตัวนี้เอาไว้ดึง เอาไว้ดึงลิฟต์นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆ เอฟ ซี แอร์ แอร์เย็นเจี๊ยบ พี่ส้มเราไปนั่งดูไหมแอร์เย็นเจี๊ยบ
ขึ้นไม่ได้หรอก
<laughs> เขาถอดออก รอดูประกอบมันจะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับ โอ้ได้ ขนได้เยอะมากดู ขนช้างได้ ว่าหลายตัวดูไปแล้ว เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกว่ามันคือยังไงนะครับ นี่ดูรอบๆไปก่อน ถังน้ำมันแต่ก่อนถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะเขาก็ต้องย้ายมานี่ ย้ายมานี่หมดเลย ของเขิงอะไร ทีนี้สีเขาก็พ่นทับใหม่เป็นสีดำ กันสนิมนะครับพ่นทับใหม่ อันนี้ลอย ลอยจากพื้นเลย ตอนแรกว่าจะทำดัมด้วยนะ ช่างบอกมันทำยาก มันติดอันนั้นอ่ะติดอะไรอ่ะติดไอ้ลิฟต์นั่นแหละ ก็เลยเอา เอาเอาบัวบานไว้ก่อน ดึงขึ้นยังไงนะ มันหุบขึ้นหุบเข้าหุบออกอะ ไอ้ตรงนะ สองเพลานะครับสองเพลา สองเพลา โอ้นี่นี่ผมจะให้ดูดิสเบรกเนี่ย เป็นอย่างนี้ดิสเบรก นะ เออนี่ดิสเบรก อ่าดิสเบรก เป็นเหมือนจานเบรกมอเตอร์ไซค์อ่ะ มีโช้คมี สองเพลา ติดลงติดหล่มไม่ต้องห่วงครับ น่าจะขึ้นได้ดีกว่าหนึ่งเพลา ค่อยติด อ่ะเดี๋ยวไปดูใน ในร้านครับผม วันนี้มาลองให้ดูแล้ว แล้วก็จะคุยกับ เจ้าของอู่เขาต่อว่าผมจะเติมแต่งอะไรยังไงนะครับผม โอเคสวัสดีครับ